เราจะติดตามความคืบหน้านะคะซึ่งเราก็เกาะติดกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือที่สิงคโปร์นักศึกษาชาวไทยที่ไปฝึกงานที่สิงคโปร์นะคะแล้วก็ปรากฏว่าเรื่องของหลักฐานถูกเอเจนซี่นะคะที่นำเข้าไปฝึกงานนี้มีการปลอมแปลง แล้วก็ทางภาครัฐของสิงคโปร์นะคะได้มีการ ยึดนะต้องบอกว่าขอยึดพาสปอร์ตนะคะขอพาสปอร์ตน้องๆเข้าไปนะคะทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ หลังจากที่ทางรายการได้พยายามประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเพื่อเกาะติดเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นทางมูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีทางกรมการกงสุลทางกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานนะคะแล้วก็ประสานงานกับตัวน้องๆที่อยู่ที่สิงคโปร์ด้วย ล่าสุดตอนนี้นะคะมีน้องๆได้ส่งได้รับการส่งตัวกลับมาที่เมืองไทยแล้ว มีสายของ ตัวแทนน้องนะคะน้องกัสมาบับพานเป็นนักศึกษาที่กลับมาถึงเมืองไทยแล้วค่ะน้องกัสมาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องกัสมาครับพวกเรานักเรียนไทยนักศึกษาไทยสี่สิบคนได้รับพาสปอร์ตคืนหมดหรือยังคะตั้งแต่เมื่อวันศุกร์อะค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้รับคืนแล้วค่ะตั้งแต่วันศุกร์ค่ะ
อ๋อได้รับคืน ค่ะแสดงว่าตอนนี้ก็คือ
ได้รับคืนทุกคน
ขึ้นอยู่กับความสมัครใจแล้วว่าใครจะกลับบ้าน เลยก็ได้หรือใครจะฝึกงานต่อก็แล้วแต่ความสมัครใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีนักศึก
คนที่อยู่ต่อก็เพื่อใบ certificate ค่ะ
อ๋อจะได้รับใบผ่านงานนะคะจะได้มาทำเรื่องจบมหาวิทยาลัยกันนะคะแล้วมีเดินทางกลับมาเยอะหรือยังคะจากสี่สิบคนนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ อะไรนะคะ
ตอนนี้เดินทางกลับมาเยอะหรือยังคะที่เหลืออยู่สี่สิบคนที่สิงคโปร์ค่ะ
อ๋อยังค่ะ
ค่ะ
เพิ่งเป็นส่วนเล็กๆค่ะสิ้นเดือนนี้ก็จะมา ส่วนมากแล้วค่ะสิ้นเดือนนี้ถ้าหมดจากเดือนนี้ก็
อ๋อ
มาแทบทั้งหมดแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ภายในเดือนนี้ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้ทุกคนก็มีพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะสบายใจในการสัญจรไปไหนมาไหนแล้วนะเพราะว่าเวลาเราเป็นคนต่างชาตินะท่านผู้ชมไปอยู่ประเทศไหนก็บอกเอกสารที่สำคัญที่สุดต้องอยู่ติดตัวห้ามหายก็คือพาสปอร์ต
ใช่ค่ะ พาสปอร์ตค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะเอาละค่ะในเมื่อเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้วอยากจะบอกกล่าวกับทุกๆหน่วยงานที่มีส่วนช่วยให้เราได้กลับมาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้ความช่วยเหลือ อย่างยิ่งค่ะแบบรู้สึกดีมากที่จะมาเหยียบประเทศไทย
ค่ะ นะคะแล้วก็
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ทุกฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็สบายใจกันหมดนะพวกเรานะคุณพ่อคุณแม่สบายใจนะ
ค่ะ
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 เอาละค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องกัสมาสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะเราจะพักชมข่าว สิบห้านาฬิกากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาติดตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของดงลานโมเดลค่ะการช่วยเหลือพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายนะคะวันนี้ไทย พี บี เอส ของเรายกกองถ่ายไปถ่ายทอดสดถึงเชียงรายเลยค่ะหลัง สิบห้านาฬิกากลับมาพบกันค่ะ
สวัสดีครับ ติดตามข่าวจากไทย พี บี เอส เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจยึดตู้สล็อตไฟฟ้าได้เกือบ สองร้อย ตู้ที่การเคหะพรพระร่วงย่านสุขาภิบาล ห้า นะครับ คาดว่าทั้งหมดถูกขนย้ายเข้ามาเก็บไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบครับ